สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ พอดีคลิปก่อนหน้านี้ผมผมปล่อยเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าไปแล้วนะครับหนึ่งบาทปีสองเก้า ในตลับเกรดแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับหนึ่งบาทปีสองเก้าในตลับเกรดนะครับ ก็เหรียญละ แปดร้อยนะครับแปดร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับ คราวนี้มาเหรียญ อีกหนึ่งชนิดนะครับในตลับเกรดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญก็ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตลอดเลยครับ อ่าขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับนี่นะครับสลาลมแปดแปดแปดก็ได้หรือว่า ไลน์ แอดอ่า ไลน์ Official ก็ได้ติดต่อมาได้นะครับ คลิปนี้มาดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ มีมา อ่าหกเหรียญนะครับ เป็นเป็นสองราคานะครับ อันนี้ก็คือผมไม่ต้องอธิบายเพิ่มแล้วนะครับ เรื่องตลับเกรด เพราะว่า ผมอธิบายไปแล้วในในคลิปของหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ อันนี้มีสองแบบนะครับ มี เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบห้า นะครับ เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบห้า ผมมีอยู่มีอยู่สี่เหรียญนะครับ แล้วก็ผมมีผมมี เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบ อยู่สองเหรียญนะครับสองราคานะครับ ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยถ้าเป็น เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบ เหรียญละเก้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกในตลับเกรดสยามคอยนะครับ เกรด เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับสี่สิบนะครับก็อันนี้ตลับละเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับส่วนถ้าเป็นสี่สิบห้าผมขายแพงกว่าห้าสิบบาทนะครับอันนี้คือ สี่สิบห้า เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบก็คือเหรียญในตลับเกรดราคาไม่ถึงพันนะครับค่าเกรดก็ห้าร้อยแล้วนะครับค่าเหรียญก็คือถ้าเป็นอันเนี้ย คิดค่าเหรียญอ่าเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าเป็นตัวเนี้ยค่าเหรียญก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนะครับสอง สองราคานะครับอย่างงงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพูดแล้วงงนะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับอันนี้ห้าบาทสองห้าสี่หกจำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ค่ายสยามคอยเกรด เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอฟ สี่สิบ เหรียญละเก้าร้อยนะครับสามารถสแกนดูรายละเอียดของเหรียญได้นะครับมี คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ สี่สิบ เอ็กซ์ เอฟ สี่สิบ มีสองเหรียญนะครับเหรียญละเก้าร้อยส่วนส่วนอันนี้มีสี่เหรียญนะครับ เอ็กซ์ เอฟ สี่สิบห้า มีสี่เหรียญเหรียญละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับก็สนใจก็สอบถามได้นะครับอ่าสองเก้าก็ยังพอมีเหลือนะครับหนึ่งบาทปีสองเก้า เกรดนี้นะครับสี่สิบห้าอันนี้เหรียญละแปดร้อยนะครับค่าเกรดก็ห้าร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เหรียญละแปดร้อยบาทนะครับก็เก็บในตลับแบบนี้เก็บได้ยาวนานเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับมีปีสี่หก นะครับห้าบาทปีสี่หก เอ็ก เอฟ สี่สิบ อันนี้เก้าร้อย เอ็ก เอฟ สี่สิบห้า นะครับอันนี้เก้าร้อยห้าสิบแล้วก็มีหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ เอ็ก เอฟ สี่สิบห้า นะครับอันนี้เหรียญละแปดร้อยบาทนะครับก็ยังยังมีอยู่นะครับเหรียญเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับก็มีเหรียญในตลับเกรดมาให้ได้ลองรับชม ข้อมูลกันนะครับใครสนใจอยากจะเก็บแบบนี้ก็ก็ทักมาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็คือ ไลน์ ที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปกับช่องผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ